I say do something called Chinese ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ มาตาเนะบ๊ายบาย
まるでおとぎ話のような夜と空、この場所にも確かに今存在。
หลายๆคนรู้ว่าชิบุยะมันมีเรื่องมีดังเรื่องสี่แยกถูกไหม
ใช่ใช่
จะพาไปดูว่านอกจาก Starbuck อะมันมีอะไรอีกบ้าง
มันจะมีตรงมุมไหนทางที่เป็นมุมสูงไงนะ
มุมอ่าอ่า ใช่
อ่า แล้วเราไปดูว่าเราไปถูกไหม
คือจะบอกว่าตัวตึกอะหาง่าย
อ่า
อยู่ใกล้ๆกับสี่แยกเนี่ย
โอเค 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 อ่างั้นไป ฮะ
ว่าต่อไปนะ
ฮะ
ไม่ทันครับ
อ๋อ
มันไปกัน
ไปเดี๋ยว
ไปเดี๋ยวโอเค
次は渋谷、渋谷、お出口は左側です。 The next station is Shibuya.
渋谷に到着です。傘の忘れ物ご注意ください。停車時間短くなっております。お客さんお願いいたします。
เดี๋ยวเราจะข้ามไปทางฝั่งโน้นก่อนเมื่อกี้เนี่ย
ไปไหน
เนี่ยแมกเนตนี่กับพี่น้องนี่นี่เดี๋ยวเราก็ขึ้นไปชั้นบนเดี๋ยวเราก็ขึ้นไปชั้นนี้นะครับนี่
ชั้น R เหรอ Terrace
อ่า Terrace and R and Event Space ชั้น
Event Space
R
แล้วเราไปทางไหน
เข้าไปตึกนี้แล้วขึ้นลิฟต์ไปชั้นชั้นนี้
แล้วยังไงต่อ เราต้องขึ้นลิฟต์ป่ะ
ต้องขึ้นลิฟต์ลิฟต์อยู่ไหนวะ
นี่ไง Use the elevator to the rooftop
อ๋อเครื่องดื่มด้วยนี่
อ๋อต้องสั่งเครื่องดื่มเท่าไหร่อ่ะ
นี่ไง
entrance fee พันห้าร้อยเยนนะครับ ถ้าเสียค่าเข้าพันห้าร้อยเนี่ย เราเอาไป
รวมรวมเครื่องดื่มหนึ่งอัน
เราเอาพันห้าร้อยเนี่ย ไปร้านกาแฟโรบอทดีกว่าไหม
คมดีกว่า
ให้สังคมที่ผู้พิการที่เขาอยากมีอาชีพ
ใช่อันนี้เห็นด้วยแต่ถ้าใครสนใจมาได้นะ
ก็มาได้นะถ้าแบบว่าเฮ้ยแบบต้องการดูวิวจริงๆอ่ะพันห้าร้อยเยนตรงเนี้ยก็เป็นเหมือนคิดว่าเป็นค่าค่าชมวิว อันนี้เขาบอกว่าบอกกับเอ่อ staff ว่าคุณจะจ่ายเป็น credit card หรือ Suica หรือว่า
บี ไอ ซี อ่า
อะไร cash
เลือกได้เลย ซึ่งเขาชี้มาที่นี่เลยนะฮะนี่
อันนี้เป็น
อันนี้คือ number one ของร้านเขา Special Miso Ramen
ก็คือ ราเมนเดี๋ยวเราถ้าเราสนใจเราก็ถ่ายรูปไปให้เขา
อืม
โอเค
Can you buy the ticket for
ชู
ชุดไหนอ่ะ yes this one
อันนี้ใช่ไหมอันนี้ number one
number one is popular.
Yes, miso ramen get all the topping for special miso ramen.
อ๋อ I get this one.
Okay.
Okay, you push and you want to push cash or
ใช้ cash
okay cash.
อืม
Yes, you sort of money first and one more time for that.
เอ่อ oh one more time. โอเค
Okay.
ก็คือสอดเข้าไปแล้วก็กดอีกที
Money.
And push again.
Yes, and one more time for this.
Okay, one more time.
Okay. You can take.
โอเค
โอเค
Thank you. You got a one, two level for spicy. It's a normal spicy with egg.
อ่ะ normal normal spicy and
Yes, with egg and normal spicy without egg.
with egg. อ่า
After we got a very spicy in the top one for spicy.
ของเราชอบไหนท่านท่าน
เอาเอาอันนี้ดีกว่า
อาเดีย
เออ
just medium spicy โอเค and
Okay.
give you how many minutes?
Thank you so much. It's five minutes enough.
Five minutes. Okay, good.
And you can use it.
Okay.
はい、では、表失礼します。
お前の感謝。
โอ้ น่ากินมากเลยอ่ะ
อืม เย้ อืม อืม
หืม
อืม
เป็นไง
เข้มข้นว่ะ เข้มข้น
น้ำนี่ซุปจัดจ้านมาก คือมันไม่ได้เผ็ดนะ แต่มันมีความเค็มความมันความหวานนิดๆมันๆหน่อยใช่ไหมเส้นเป็นไง
เหนียวนุ่มมากเวอร์
เออ
ชอบชอบชอบ
โอ้ยน้ำนี่อร่อยมากเลย
อืม นุ่มมากเวอร์อร่อยอร่อยอร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยนะ
อืม
Best soup เยอะ ดูที่ก่อนโอ้
อยาก
อันนี้คือแบบเผ็ดกลางนะ
แซ่บ
แซ่บนะ อันนี้เผ็ดกลางถือว่าโอเคสำหรับคนไทยนะ
แน่นอน
เพราะถ้าเกิดว่าเผ็ดเผ็ดมากกว่านี้นี่อาจจะถ้าคนที่ชอบเผ็ดมากก็โอเคนะ แต่อันนี้คือกินได้เลยอ้าวเปลี่ยนแล้วเหรอ ยังไงเนี่ยแต่อันนี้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 กินได้แบบว่าเพลินๆแต่ก็เข้มข้นนะเนี้ย
ชอบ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 ทั้งสองจานเลย
ใช่ไหม อันนี้อันนี้จะแรงกว่า
ชอบอันนี้มากกว่า
อ่า
อืม
ซุปนี่แบบ
อืม เข้มข้น
โอเคไหม
อืม ดีอ่ะ
It's for only use for cook. Or you can use.
อ๋อ just for corn นะ
Yes.
อ๋อโอเค thank you thank you. Anyway, I want to give you a souvenir because uh, best soup, you will have a best soup to uh, give to you and
เชฟ
cook chef.
I say do something for Chinese. ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับโอเคมาตาเนะบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย
またね。 See you later.
เป็นไง
ได้ประสบการณ์ดีมากเลยอ่ะก็เอาเรา
เราได้เขาเรียกว่า
experience
experience เกี่ยวกับการทำแบบดั้งเดิมนะ
อ่ะฮะ
คือโอเคมันอาจจะมีหลายร้านที่เป็นที่นิยมเช่นอ่าอย่างเช่นอ่ะพูดได้เลยว่าอย่างคา
ความคล้ายๆกัน ร้านนู้นร้านนู้น
คามุคามุคามุกุระเนี่ยเขาก็มีหลายสาขาแล้วเขาก็เป็นที่นิยมของคนทั่วไป
เออ ถูกต้องอืม
แต่นี่เราก็อยากจะสัมผัสกับร้านที่แบบว่าเป็นดั้งเดิมอ่ะ
Real Japan จริงๆเลยเลือกร้านนี้
Real Japan เออเราก็เลยคิดว่า เราเลือกร้านนี้ลองดูว่าเป็นยังไง แล้วก็ผลออกมาเป็นยังไง
อร่อยนะแล้วเหมือนกับเราได้อยู่กับได้สัมผัสความเป็นญี่ปุ่นจริงๆนะชอบปริมาณใหญ่ รสชาติเข้ม
ไม่แพงด้วย
มาตรงนี้ได้นะ อยู่ติดกับ ร้านแมคแมคคาโดนาโด
มาจากทางปากทางมาเข้ามาลึกไหมเนี่ยเข้ามาแล้วก็เจอแยกหนึ่งก่อน
ไอ้ร้านไอ้ร้านเอเอ
เอ บี ซี Mart ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวไงแล้วก็จะปักหมุดให้
ใช่ใช่
まるでおとぎ話のような夜と空、この場所にも確かに今存在している。
หากใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ
踊る紅白。